แล้วก็ตัดแต่ง นะครับ ตรงตรงนี้ อย่างนี้นะครับผมเนี่ย เราก็ตัดตรงนี้ สวัสดีครับผมเฉลียว คนบ้านนอก วันนี้จะมาทำ เหยื่อดักหนูนะครับจากหญ้าคานะครับที่ผมลงคลิปให้ เอฟ ซี ดู เนาะหนูก็เข้าดีสุดๆเหมือนกันนะครับ ขอให้มีหนูนะครับได้แน่นอน ข้อดีของหญ้าคาก็คือนะครับ หนูเข้าดี สองก็คือมดไม่กวนนะครับ ใช้ได้ในป่ามันป่าหญ้าคาป่าอ้อยลองดูนะครับแต่สำหรับผมก็มีคลิปให้ เอฟ ซี ดู อ่ะ เดี๋ยวมาทำกันเลยเนาะว่าทำยังไงนะครับ เอฟ ซี ถามมาก็หลายท่านเหมือนกัน ก่อนอื่นเลย เอฟ ซี ก็หาหญ้าคามานี่ครับ ตัดเอาแค่ตรงโคนมันอย่างนี้ นะครับ แล้วก็เตรียมยาง กรรไกรนะครับผม อ่ะมาดูวิธีทำครับผม ครับวิธีการการทำเนาะก็หนึ่งเลย เอฟ ซี ก็ เอาหญ้าคานะครับแบบนี้นะครับ ให้ติดอ่าหัวหญ้าคาหรือจะเป็นรากหญ้าคาด้วยนะครับอย่าเอาออกนะครับผมเนาะแล้วก็ปอกเอาเปลือกตรงนี้ออก ตรงที่แห้งๆนะครับ เนี่ยปอกอย่างนี้ออก หลังนึงก็ใช้ประมาณสักสองเออสักสามสี่ต้นก็พอนะครับไม่ต้องใช้เยอะ นี่ครับ แบบนี้นะครับผมแค่นี้ก็พอนะครับ แล้วก็ตัดแต่ง นะครับตรงตรงนี้ อย่างนี้นะครับผมเนี่ย เราก็ตัดตรงนี้ให้มันสั้นๆประมาณสัก กะเอาครับผมนะครับกะเอาเนาะถ้ายาวเกินมันก็ไม่ดีนะครับกลับมันจะทำงานแล้วไม่ได้ไม่ได้ตัวหนูนะครับ ถ้าสั้นๆหนูมันจะ ติดดีนะครับ นี่ครับผมประมาณนี้ แล้วก็ตัด ตรงนี้เลย เนี่ย แค่นี้ หัวหญ้าคานะครับ จากนั้นก็ ใช้ยาง มัด ครับ ตรงนี้ก็แต่งหน่อยก็ดีนะครับเนี่ยแบบนี้ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ขอให้มีหนูเนาะนะครับ ได้แน่นอนผมมีคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับหลายคลิปเหมือนกันที่ผมดักให้ดู ครับ อ่ะทำให้ดูอีกครั้งครับผม หาหญ้าคามานะครับก็แกะ ปอกเปลือกด้านข้างนี้ออกนะครับผมเนี่ยนะครับ เปลือกหญ้าคาออก นี่ครับให้มันเหลือแต่ต้นอ่อนๆแบบนี้นะครับ หลังหนึ่งก็ใช้ประมาณสัก สามต้นสี่ต้นนะครับ ไม่ต้องเยอะ เน้นหญ้าคาที่มีหัวหญ้าคาด้วยนะครับหรือจะมีรากหญ้าคาติดด้วยนะครับจะดีนะครับผม ทำไม่ยากนี่ครับแค่นี้ นี่แต่งนิดๆไม่ต้องแต่งเยอะแค่นี้นะครับ จากนั้นเราก็ตัดเอาแค่ตรงนี้มัน สูตรนี้นะครับ เอฟ ซี ใช้ถ้ามีหนูจะติดใจนะครับแต่ต้องทำให้ถูกสูตรนะครับ ไม่ถูกสูตรผมบอก เอฟ ซี ไปก็ไม่ได้นะครับผมนะครับต้องทำให้ถูกเนี่ยเอายางมามัด ก็ลองดูนะครับบางพื้นที่ก็เข้าเนาะบางพื้นที่ก็ไม่เข้าก็ลองดูแต่สำหรับผมก็ ดักให้ดูก็เข้าดีนะครับแบบนี้ อ่ะขั้นตอนต่อไป เมื่อเราได้หญ้าคาเสร็จ เนาะผมอยากแนะนำให้ เอฟ ซี สมมติ เอฟ ซี ได้หญ้าคามานะครับทำแบบนี้เสร็จก็แช่น้ำไว้ สักคืนหนึ่งนะครับมันก็จะมีหน่ออ่อนออกขึ้นมานะครับหน่ออ่อนก็จะขึ้นมา เมื่อหนูมาเห็นอ่าหญ้าคาที่ว่าหน่ออ่อนขึ้นหนูจะชอบกินนะครับสังเกตหญ้าคาอ่าสังเกตดูที่หนูเนาะมันจะชอบกินหญ้าคาอ่อนๆนะครับ แช่น้ำคืนหนึ่งจะดีนะครับหรือถ้าไม่มีเวลาก็ทำเสร็จก็เอาไปดักได้เลย เนาะถ้ามีน้ำหอมดีๆก็ฉีดลงไปนะครับ แต่สำหรับผมก็ใช้เป็นน้ำหอมของอ่า เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มของดาวนี่นะครับ ที่ในคลิปที่ทำเนาะ หนูก็เข้าดีนะครับ ก็ลองดูครับผมนะครับลองดูเนาะ ลองดู แต่สำหรับผมก็มีคลิปให้ดูนะครับ ดีหรือไม่ดี เอฟ ซี ก็ลองดูด้วยตัวเองนะครับ นี่ครับถ้าเป็นรากขาวๆแบบนี้หัวยาคาแบบนี้นะครับจะดีหนูชอบกิน เนี่ย ทุกคลิปที่ทำมานะครับมันได้จริงนะครับแต่ว่าบ้าน เอฟ ซี จะได้หรือเปล่าเนาะ เอฟ ซี ก็ต้องลองด้วยตัวเองเนาะ สำหรับผมก็ทำก็ดักให้ดูนะครับ มันก็ได้จริงนะครับ เอฟ ซี ก็ไม่ต้องเชื่อผมมากเนาะก็ลองดู ด้วยตัวเองนะครับ แต่สำหรับผมก็ ทำได้จริงนะครับแล้วก็ลงคลิปให้ดู เนี่ยแบบนี้ ครับผม อันนี้สักสามต้นเพราะต้นใหญ่นะครับ เป็นเหยื่อที่ทุกคนมองข้ามนะครับ ทุกคนมองข้าม แต่สำหรับผมก็ไปใช้ได้ทุกวันนะครับขอให้มีหนูแต่ตอนนี้หมายหาดักยากละเดี๋ยวมีหมายดักก็จะไปดักให้ เอฟ ซี ดูอีกนะครับ ส่วนยางตัวนี้ก็มัดให้แน่นหน่อย ถ้ามัดไม่แน่นนะครับมันจะหลุดเวลาเราไปใส่ที่กลับ เนี่ย แค่นี้ อ่ะเดี๋ยว ใส่กับกับยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู อ่ะวิธีการใช้เนาะหนึ่งเลยก็ต้องมี อันนี้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ ที่ผมใส่ขวดสเปรย์เนาะ เอาไว้พกพาเวลาไปดักหนูก็ฉีดนะครับมันง่ายดี นะครับ ส่วนวิธีการใช้อันนี้จะเป็นกับ ที่ผมดัดแปลงที่ดัดแปลงนี้เพราะอะไรเพราะว่า หนึ่งละเวลาผมไม่มีเหยื่อผมจะวางตรงทาง ให้หนูมันเหยียบนะครับโอกาสมันก็จะได้ตัวค่อนข้างสูงนะครับ แต่ถ้าเป็นกับธรรมดาจะเป็นแบบนี้ เนาะ แบบนี้มันก็ได้ผลดีเหมือนกันแต่ที่ผมดัดแปลงมาเพื่อที่จะวางตามทางแบบนี้นะครับ วิธีการใช้ก็คือ นิยาคาที่ทำนี่ครับเห็นไหมครับ แบบนี้ นี่ จะเสียเข้าไปในกลไกแบบนี้ก็ได้ นะครับ นี่ครับผมแบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ นี่ เวลาไปดักก็ ฉีดก่อนนะครับ เนี่ย สองสามครั้งก็พอนะครับแค่นี้ ดักง่ายๆนะครับมดก็ไม่กวนนะครับ เวลาไปดักก็วาง อยู่ข้างๆทางนะครับ แต่กลับตรงนี้นะครับ เอฟ ซี จะเห็นในคลิปผมจะวางตรงทางนะครับ เพราะผมเผื่อไว้ให้หนูมันนะครับเดินมาเหยียบเนาะแต่ถ้าเป็นกับธรรมดาก็วางข้างทางนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดัดแปลงนะครับ เนี่ยแค่นี้ สูตรนี้นะครับถ้ามีหนูเนาะในสวนมันนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะว่าผมดักให้ เอฟ ซี ดูได้ทุกวัน แต่ตอนนี้หมดแล้วแหละ เดี๋ยวมีหมายผมจะดักให้ดูอีกนะครับ โอเคครับจะเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ